มิรา ทักทาย ฉันชื่อมิรา จากสภาสูงดาวลูกไก่เพอาเดียน และฉันมีความสุขมากที่ได้สื่อสารกับมนุษยชาติ ในที่สุด คุณก็ใกล้จะเข้าสู่อาณาจักรมิติที่สูง และทิ้งพลังงานต่ำของมิติที่3ไว้เบื้องหลัง ซึ่งขัดขวางไม่ให้คุณเป็นกาแล็กซี่ หลายมิติ เหมือนที่คุณเป็นก่อนที่คุณจะลงมายังโลก คุณเริ่มได้รับการอัปเกรดทันที ที่พระเจ้าเข้าควบคุม กระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ พร้อมที่จะยอมรับความรับผิดชอบที่คุณลืม เช่น ช่วยเหลือทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกคุณส่วนใหญ่เดินทางไป ยังส่วนต่างๆของจักรวาล หรือคอสมอส เพื่อช่วยเหลือจากอารยธรรมที่ถูกกดขี่ จากความมืด คุณมุ่งมั่นที่จะเป็นมิชชันนารี เพื่อไปทุกที่เพื่อทำหน้าที่ของคุณให้สำเร็จ ภารกิจของคุณบนโลกใบนี้ ยืดเยื้อเกินไป เนื่องจากการกลับชาติมาเกิดจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้ถูกหยุดลง ด้วยการทำลายเครื่องจักรแห่งการเกิดใหม่ ห้องบำบัดของเราจะฟื้นฟูความทรงจำที่หายไปของคุณ และเปลี่ยนร่างกายของคุณให้เป็นหลายมิติ ในขณะเดียวกัน ขอแนะนำให้คุณทำสมาธิทุกวัน เพื่อให้ความถี่สูง คุณสามารถขอให้เราอยู่ในระหว่างการทำสมาธิของคุณ และใช้เวลาสักระยะ เพื่อคืนสู่ชีวิตที่คุณทิ้งไว้ เมื่อหลายล้านปีก่อน มนุษย์ส่วนหนึ่งที่หลับไหล จะอยู่ในรูปแบบสามมิติ เนื่องจากจิตวิญญาณของพวกเขา ต้องการอยู่ในการสั่นสะเทือนต่ำ โปรดยินดีกับการเลือกของพวกเขา แม้ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยก็ตาม คุณอยู่ในสถานที่ที่คุณพร้อม ที่จะยอมรับความจริงใหม่ โดยไม่เสียใจที่ทิ้งทุกสิ่งไว้เบื้องหลัง ซึ่งเป็นตัวแทนของความมืด ความสิ้นหวังของหน่วยงานมืด ที่จะอยู่รอดถึงระดับใหม่ พวกเขากำลังพยายาม สร้างสถานีเรือยาน ซึ่งจะลอยไปกับพวกเขาบนกระดาน ในจักรวาลคอสมอส ขณะที่ฉันพูด กองบัญชาการอาร์ธาเพิ่งทำลายสถานีของพวกเขา ฉันและทีมงาน รอคอยที่จะได้เห็นพวกคุณทุกคนเร็วๆนี้ บนเรือยานของเรา เพื่อรับการรักษา หรือไปพบหน้ากัน โปรดรับความรัก และการสนับสนุนของฉัน การเดินทางบนดาวเคราะห์โลกของคุณ ใกล้จะสิ้นแล้ว ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติก เข้มแข็งไว้